ครับก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องผู้บ่าวรถเกี่ยวนะครับ วันนี้ไถนาปีครับ ไถของตัวเองนะครับเนี่ย สิบแปดไร่นะครับ ที่ผมถ่ายคลิปแบตหมดนั่นนะครับ ที่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปรถเกี่ยว เอ เอส สองร้อย แล้วก็แบตหมดนะครับ อันนี้ก็ แอล ห้าสิบ ของเราเองนะครับ ที่ใช้ลาก เอ เอส สองร้อย นะครับ นี้เราก็ ไถนาน้ำครับ น้ำเยอะ เนี่ยครับ คลิปก็จะไม่มีสาระอะไรครับ เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาพวกไอ้รถไถนะครับ ก็พอรู้ๆอยู่นะครับ ก็รถคันนี้ก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ ยาง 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 ยางที่ใช้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เป็นยางรุ่น ดันลอปนะครับ ผานก็ใช้เป็นผานหก ขากระทู้นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผานนั้นนะครับ ไม่ใช่ผานป้องนะครับ จะใช้เป็นผานขากระทู้นะครับ นาก็สิบแปดไร่นะครับ นาตัวเองนะครับ นี่ประมาณนี้ สิบแปดไร่นะครับ ถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงต้น ต้นไม้ตรงนั้นนะครับ นะครับ ถึงตรงนั้นแล้วนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับนี่ พ่อผมเองนะครับ พ่อผมเองนะครับนะ ไถผิดถูกยังไงก็ติชมกันได้นะครับ เพราะว่ามือใหม่นะครับ ผมก็ มือใหม่เช่นเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีความรู้พื้นฐาน แค่นั้นเองนะครับ พ่อผมนี่มือใหม่จ๋าๆเลยนะครับยังไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับรถ ไถคูโบต้า พวกนี้เลยนะครับ เคยแต่รถไถเดินตามมานะครับ ผมก็มีความรู้พื้นฐานมาจาก L เฮ้ยไม่ใช่ เอ็ม ยู ห้าสิบห้าแล้วนะครับ ของตาผมนะครับ ก็ใครที่รอรีวิว เอส เอส สองร้อยก็ คลิปก็กำลังตัดนะครับ เดี๋ยวจะลงให้นะครับ อันนี้ก็มาจากบ้านแสงทองนะครับคูโบต้าแสงทองนะครับ รถคันนี้ก็ฟรีดาวนะครับ รอหน่อยนะครับคลิปรีวิว เอส เอส สองร้อยนะครับ ไม่วันนี้ก็ เอ้ยบอกไม่บอกวันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะรอกันนะครับ เอ่อรอไปเรื่อยๆนะครับผมตัดอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องตัดสักเท่าไหร่นะครับตัดคลิปเนี่ย นะครับมันก็เลยนานหน่อยนานนิดนึงนะครับ นี่ครับไถมาแล้ววิ่งหนึ่งนะครับ รอยรถเยอะ <laughs> มือใหม่นะครับ สูตรนี้ก็คือไม่เข้ามุมนะครับ สูตรนี้ก็คือเอาพานด้านหน้านะครับดัน ดันขี้ไถนะครับไปใส่มุมนะครับ ตอนเก็บริมคะนานะครับ ก็มาไถช่วงค่ำนะครับ ช่วงจะค่ำแล้วนะครับ เพราะว่ากลางวันแดดมันร้อนครับไถของตัวเองไถตอนไหนก็ได้แล้วครับ มาไถตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ บ่ายสี่โมงนะครับ บ่ายห้าโมงครึ่งบ่ายหกโมงก็น่าจะหยุดแล้วครับ พรุ่งนี้ค่อยจะมาตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เพิ่งไปเอารถมานะครับ จากบ้านน้านะครับ น้าเอาไปไถนะครับ น้าคนที่ขับรถเกี่ยวให้เราเนี่ยนะครับ น้าคนนั้นนะครับ เขาไปไถนะ ก็เลยไปตามเอามานะครับ มาไถนาตัวเองนะ เพราะวันนี้เขาไม่มีงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ทำคลิปให้ดู ว่ามาไถนาอัปเดต ไถนา อัปเดตคลิป ไม่มีคลิปลง คลิป เกี่ยวข้าวก็ มันจะหมดฤดูการเกี่ยวข้าวนาปังแล้วครับ ก็เหลือแต่แค่บ้านเชียงอาจสิบสี่ไร่นะ น่าไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ไปเกี่ยวนะครับ บ้านเชียงอาจนะ ที่ใต้ฝายบ้านเชียงอาจ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ไปเกี่ยว ถ้าได้ไปเกี่ยวก็น่าจะถ่ายมาให้ดูนะครับ ถ่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นคอนเทนต์นะครับตอนนี้ เพราะมันเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็ต้องถ่าย ก็จะจบแค่ อี พี ที่สามนั่นแหละครับ เกี่ยวข้าวใต้ฝายบ้านเชียงอาจนะนะ ของนาปังนะครับ ก็น่าจะจบแค่ อี พี ที่สาม เกียร์หนึ่งไฮนะครับ ไถรอบ พันหกพันเจ็ดนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์สองไฮเกียร์หนึ่งไฮนะครับ ที่ไถก็จะประมาณนี้นะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ ตั้งฐานก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเบอยู่นิดนึงครับ นี่ครับ
ต้องปรับขาดไป
ขาได้เบื้องหลังลาย ไถก็กระต่ายหนึ่งนะครับ หรือไฮหนึ่งนะครับ รอบประมาณก็พันหกพันเจ็ดนะครับ ฐานหลังยังกินเยอะอยู่นะครับตอนนี้ ก็กล้องจะสั่นๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ การไถนาเนี่ยครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ อันนี้ก็จะเก็บหัวงานนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับไถนาตมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไถนาตม นะครับ ขี้ไถ ประมาณนี้ครับ ตั้งประมาณนี้ก็ไม่เป๋เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับการเก็บมุมนะครับ ไม่ต้องถอยเก็บนะครับ เอาพานเอาพานหน้าดันใส่เลยนะครับ อืม เดี๋ยวไม่พ้นนะครับ มือใหม่นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ บิ่งเปิดคลิปนะครับ ก็ มาบิ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ บิ่งนี้คือแดนนะครับ ไถบิ่งนี้ก็น่าจะกลับแล้วครับมันจะค่ำแล้ว ไถบิ่งนี้เสร็จนะครับก็จะกลับนะครับ วันนี้ก็จะไถได้ประมาณสี่บิ่งนะครับมา มาประมาณสามโมง บ่ายสามโมง ก็ตอนนี้ ห้าโมงนะครับห้าโมงห้าสิบแล้ว ไถนี้เสร็จแล้วก็ไถบิ่งนี้ก็น่าจะกลับแล้วครับเนี่ยครับบิ่งแดนนะครับเนี่ยบิ่งแดนนะครับ สอง สองบิ่งนี่บิ่งแดนนะครับ เนี่ยครับสองบิ่งนี้ บิ่งนี้บิ่งแดนนะครับ แดนอันนั้นไม่ใช่ของเรานะครับบิ่งนั้นนะครับบิ่งไม่มีน้ำนะครับ อันนี้บิ่งของเรานะครับ ดูนะครับ เป็นไงครับขี้ไถ ก็มือใหม่นะครับ ติชมกันได้ คะนาแหว่งหมดนะครับ <laughs> เบียดเข้าแต่คะนานะ มือใหม่หัดขับนะครับ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับมันยาวแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม